พี่น้องจ๋าแล้วเบิ่งเห็ดหูหนู เห็ดหูหนูคนว่าเอาผิด เห็ดนางรมป่าพี่น้องโอ้สวยงามธรรมชาติ งามคักบ่พี่น้องจ๋า อืมจะออกเป็นกีเป็นกีอยู่พี่น้องหั่นเด้อ่อนๆอยู่กับมีพี่น้องจ๋า อุ้ย ทายสู่เบิ่งเนาะ นี่คือเป็นเป็นกีอยู่จ้ะพี่น้องกีน้อยๆ แต่ขอสิเก็บเอา อันนี้เป็นกีใหญ่เนาะพี่น้องจ้ะเพิ่นนะ นี่คือเห็ดนางรมป่า ของเดือนธันวา เห็ดนางรมป่าออกแล้วพี่น้องมันเป็นนาเห็ดนางรมป่าเนาะช่วงนี้เนาะพี่น้องจ้านะ สวยงามธรรมชาติ เป็นจีอยู่กับมีพี่น้องอ่อนๆอยู่ โอ้ยงามคัก